สำหรับซิงเกิลใหม่ของกันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยรู้สึกเหงาแบบแปลกๆนะ
โอ้ยตอนนี้สาบานเถอะว่าแกอยู่คนเดียว
ถ้าอย่างนั้น ไม่ใช่อยู่บนเวทีคนเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวพี่ไปยืนเป็นเพื่อน
ขอเสียงพี่ดิวครับขอเสียงพี่ดิวหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แกโทษนะกรี๊ดรับพี่ดังน้อยไปหน่อยพี่ขอถอยกลับมา เอาใหม่พี่ออกมาแล้วขอดังกว่านี้ได้ป่ะ
อ่ะ
อ่า เออแค่นี้ก็เริ่มแล้วครับผมขอบคุณมากกันกันมาอยู่ตรงไฟนี่เดี๋ยว
ครับผม
มา อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วย
โอ้ยเหงื่อเยอะอ่ะ
อ๋อเหงื่อเยอะ
เหงื่อเยอะมากพี่
ไม่เกี่ยวกับสีผิว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่นี่นี่เหงื่ออ่ะซับเหงื่อซับเหงื่อซับเอง
โอเค อ๋อขอบคุณครับพี่
ซับเอง อ่าอ่าซับ
ครับผมวันนี้ขึ้นมาทำอะไรครับ
เชิญพี่ขึ้นมาทำอะไรล่ะครับ
เอ้ยเมื่อกี้ผมเชิญแล้วเหรอ
ใช่
ขอโทษครับขอเชิญกลับไปครับ
อ๋อได้เป็นเรื่องดี
ล้อเล่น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 
พี่เชื่อคนง่ายไง
วันนี้เนี่ยอยากจะได้มีโอกาสร้องเพลงคู่กับพี่ชายของกัน
ครับ อื
นะครับซึ่ง
ม
น้อยครั้งมากนะเพราะว่าคือ เราไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องด้วยกัน
ครับไม่เคยเลยดีกว่า
นะครับผม ใช่
งานนี้งานแรก
ครับผม
ครับ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆนะครับผมแล้วก็อยากจะร้องกับพี่ชายเสียงเพราะมากๆคนนี้นะครับ
อืม ครับ
ไปฟังดีกว่าครับเจ็บแต่จบครับ
ถ้าตอนนี้เรายังรัก เรียกเธอที่รักได้เต็มหัวใจ อาจมีเหตุผล ที่ยังห่วงใย ที่ยังใส่ใจ เหมือนที่เคยเป็น แต่ความเป็นจริงมันจบแล้วสิ้นสุดทางรักที่เคยร่วมเดินไม่มีเหตุผล ที่จะห่วงใย ที่จะใส่ใจ เพราะสงสารกัน การยังให้ความหวัง บรรเทาความผิดหวัง มันก็ดีแค่ชั่วคราว แต่ความจริงทรมานรู้หรือเปล่าที่มัน อยากจะตัดใจ ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอม ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆทรมานยาวไปอีกนานแส นานฉันไม่ยอม ฉันต้องเสียใจอยู่แล้วเจ็บสักแค่ไหน ก็ไม่ถึงตาย โปรดอย่าสงสารโปรดอย่าเห็นใจ เพราะมันสายไป จบตรงนี้ดีกว่าแต่การยืนให้ความหวัง บรรเทาความผิดหวัง มันก็ดีแค่ชั่วคราวแต่ความจริงทรมานรู้หรือเปล่าที่ยัง อยากจะตัดใจ ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไร ก็ยอมแต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนาน ฉันไม่ยอม เอาฟรี ถ้ามันจะช้ามันจะเจ็บมันจะช้ามันจะจบต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมแต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆทรมานต่อไปนานแสนนาน แล้วรักเธอแล้วรักเธอยิ่งรักเท่าไร รักเท่าไรต้องเจ็บหัวใจทุกวัน ถ้าค่อยๆเจ็บ ถ้าค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนาน ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห ประชันความหล่อกันบนเวทีเลยเนี่ย
ขอเสียงดังกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
พี่ชายผมแล้วก็เพลงผม
อีกในละครนะคะอีกในละครเดี๋ยวค่ะอันนี้บนเวทีค่ะไม่ใช่ในละครค่ะ
ขอเชิญดีกว่าครับขอเชิญต้อนรับพี่เบิร์ดแล้วก็หยาดทิพย์ราชบัณฑิต